สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเซอร์ไพรส์ที่คุณกำลังจะได้รับคือเรื่องใดนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เฟิร์สเสมอมานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค มาเริ่มเช็คพลังงานกันเลย ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอเช็คพลังงานในช่วงนี้หน่อยค่ะ Four of Cups The Chariot The Emperor Seven of Cups Eight of Swords Six of Wands Five of Swords แล้วก็ Ace of Wands ใต้สำรับเป็น Three of Pentacles นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ นี่กรกฎ แล้วก็ราศีเมษ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อ่า มีธาตุดินด้วย พฤษภกันมังกร โอเค ถือว่าครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ เป็น energy ที่แบบเหมือน เอ่อ มีบางช่วงเวลาเนาะที่คุณมีความแบบเบื่อหน่ายบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่า เอ่อ หลักๆแล้วคือคุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่ อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนตัวเองอะค่ะ ไปสู่จุดที่ดีกว่า ไปสู่เนี่ย เอ่อ ไปสู่จุดที่แบบได้รับชัยชนะความสำเร็จนะคะ หลายๆคนหลายๆตัวตนนะคะ ก็คือเป็นคน เป็น The Emperor เออ เป็น The Emperor อยู่บนบัลลังก์เลยนะ คุณเป็นคนเป็น เอ่อ มีคน เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ อืม ส่วนมากจะออกแนวขั้น ออก ออกแบบ ออกแนวไปแบบ แบบสายแบบคิด เออ สายคิด สายเหตุผล อืม แบบตรรกะสูง อะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ เนี่ย เหมือนแบบ เออ มันมีบางช่วงเนาะที่คุณแบบเหมือนคิดเยอะ ใช้ความคิดเยอะไปนะคะ อืม เอ่อ จากพลังงานจากหน้าไพ่ก็คือให้ใช้ ตาใน เออ ให้ใช้ตาใน ให้ใช้ความรู้สึกละกัน เอา เอาฟังง่ายๆเนาะ บางทีเหมือนคุณใช้ความคิดเยอะไป อืม หลายๆคนอาจจะเพิ่งแบบรู้สึกว่าว่าอยากจะทำโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติม อยากจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า เอ่อ ให้ใช้ ความรู้สึก อืม ให้ใช้สัญชาตญาณนำทางนะคะ อืม แล้วก็ เอ่อ หลายๆคนก็ได้คิดทบทวนกับตัวเองมาแล้วเนาะ เหมือนแบบได้เกิด ได้เหมือนเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง เข้าใจชีวิต เข้าใจโลกใบนี้ แล้วก็แบบเหมือนมันเกิดปัญญา อืม เหมือนพอคุณได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่กับความสงบมากขึ้นนะคะ ปัญญามันเกิด อืม แล้วก็เอ่อเป็นช่วงที่แบบคุณกำลังมี passion ที่กำลังจะเริ่มต้น แล้วก็มองว่าในเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ก็คือเหมือนคุณมีเวลามากขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนมีเวลาจัดเวลาแบบให้กับครอบครัวให้กับ เอ่อ เพื่อนร่วมงานหรือว่ากับทีมอะไรเงี้ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เป็น energy ที่แบบเหมือน เอ่อ ต้องเคลียร์สภาวะนี้ อืม หลักๆแล้วอะไพ่ที่เสียมีไพ่ใบนี้ใบเดียวก็คือ Four of Cups เหมือนแบบมันมีความรู้สึกเนี่ย เหมือนหน้าผู้หญิงคนนี้เนาะ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายบ้าง เซ็งอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่อยากจะทำอะไรอะไรเงี้ย แต่ แต่อีกในนึงก็แบบอยากจะทำ คือมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยในหัว คือมันคิดโปรเจกต์ มันคิดงานอะไรไม่รู้ว่าแบบเต็มไปหมดเลยในหัว แต่ว่ายังเลือกไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ย สักอย่างก็เลยแบบ เออ อาจจะต้องแบบเหมือนเคลียร์สภาวะ ก็คือบางคนที่แบบ อ่า ไม่ได้นั่งสมาธิมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องกลับมานั่งสมาธิเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อความ create ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่า เออ เวลาคนที่นั่งสมาธิเนาะ ก็จะแบบ เราจะคิดงานออก มันจะทำอะไรด้วยความแบบเรามีสติ เรามีปัญญา แล้วมันก็จะสามารถแบบ ทำได้ อืม นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไปด้วยความสมดุลนะ เฟิร์สมองว่าคุณกำลังพยายามปรับสมดุลในเรื่องต่างๆ เป็นช่วงที่แบบเคลื่อนย้าย ขับเคลื่อน โยกย้ายก็ได้ หรือเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบใหญ่อะไรมาก ก็คือเหมือนเป็นช่วงแบบขับเคลื่อน โยกย้าย อืม บางคนก็อาจจะแบบ เอ่อ ได้ไป เอ่อ ไปทำงานสถานที่อื่น ไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ย หรือบางคนก็แบบเหมือนมีการโยกย้ายตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าขอให้รู้ไว้เลยว่า เอ่อ มันจะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ก็ เอ่อ ตรงนี้ก็ขอให้ดึง passion ตัวเองไว้ ขอให้คง passion หลายๆคนนะ เฟิร์สมองว่าคุณเป็นคนที่แบบมี sense นะ อืม เป็นคนที่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะตาที่สามเปิดแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยจากหน้าไพ่อะ คนนี้เป็นคนนี้ใช่ไหมคะ เขาหลับตา แล้วก็มีไฟออกตรงเนี้ย อืม เหมือนตาที่สามคุณกำลังจะเปิดก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดแบบ ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าตาที่สามคุณเปิด มันสามารถแบบ อะไรได้หลายๆอย่าง หรือตาที่สามก็ไม่จำเป็นว่าต้องแบบเห็นภาพเห็นนู่นเห็นนี่เสมอไป คือเป็นเซนส์ของเราจากความรู้สึกนะคะ ก็อาจจะต้องลดเรื่องของความคิด เออลดเรื่องของความคิดแบบให้น้อยลงอะไรเงี้ย ใช้ความรู้สึกให้มากขึ้น ใช้ความรักความรู้สึกในการนำทางมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงาน แล้วเรามาดูกันว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ใดที่กำลังจะเข้ามานะคะ Two of Swords สิ่งใดที่คุณตัดสินใจไม่ได้นะคะเฟิร์สคิดว่าคุณจะตัดสินใจได้ ตอนแรกถ้าก่อนหน้านี้แบบเหมือนยังเลือกไม่ได้อะเดี๋ยวคุณจะเลือกได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีปิ๊งแวบหรือว่ามันจะมีแบบสิ่งที่แบบมันคลิกอะเออเหมือนแบบความรู้สึกคุณมันจะบอกอะเออแล้วคุณจะตัดสินใจถูกนะคะอ่า The Chariot ขึ้นมา double เลย อาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการโยกย้ายก็ได้นะ แล้วก็ The Hierophant อันนี้เฟิร์สมองว่าเหมือนแบบคุณอาจจะได้ เอ่อ เหมือนอาจจะได้รับการ protect อืม ได้รับการ protect ปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าแบบในการที่คุณกำลังจะขับเคลื่อน หรือว่ากำลังจะโยกย้าย หรือจะ จะ เอ่อ จะเดินทางไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ คุณ คุณแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีแบบเหมือนครูบาอาจารย์ หรือจะมีแบบครูบาอาจารย์ที่แบบคอยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ Two of Pentacles เฟิร์สขอขยาย The Devil ว้าว Nine of Pentacles โอเค ปลดหลายเรื่องเลยนะทุกคน Nine of Cups ทำไมขึ้นมาแบบดับเบิลเลย Seven of Cups แล้วก็ Ten of Wands ใต้สำรับเป็น ว้าว Wheel of Fortune อ่ะ ขยายหน่อย โอ้โห สวยงามค่ะ ขยายได้แปดไม้เท้ากับเก้าถ้วยนะคะ Wheel of Fortune ก็คือ เนี่ย หลักๆก่อนหน้านี้ที่คุณได้ทำงานหนักเนาะ แบกอะไรหลายๆอย่าง หรือแบบได้เจอเกี่ยวกับเหมือนแบบ เอ่อ เฟิร์สเขา มัน มันจะมีคำว่าเหมือนการยึดถือ ยึดถือ ยึดมั่น อืม ของฉัน ของข้า อะไรเงี้ย แบบมันมีการที่แบบเหมือนคุณได้กระเทาะอัตตา กระเทาะตัวตนเก่าๆ แล้วก็ได้ปลดล็อกเรื่องของปมเก่าๆด้วยนะคะ เรื่องอะไรที่ตัดสินใจไม่ได้ คุณจะตัดสินใจได้ เอ่อ แล้วมันก็มีสิ่งที่แบบเหมือน เอ่อ เรื่องของเงินเนาะ เหมือนแบบมันก็ยังไม่ได้ขาด ยังไม่ได้ขัดสนอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันมีการใช้จ่ายเยอะ เออ เหมือนแบบเงินเข้ามา มันหมุน มันหมุนวนเวียนอะ มันมีการหมุนเงิน มันมีเข้ามาก็ออกไปอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกำลังใช้ ใช้จ่ายพอดี แต่ว่าเฟิร์สคิดว่าเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ย อืม มันจะเป็นเก้าเหรียญ คุณจะแบบเหมือนมีความมั่งคั่ง มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เคลียร์ปมเก่า เคลียร์ เอ่อ energy ที่แบบเป็นที่เราแบบกำลังยึดถืออยู่ กำลังยึดติด ยึดถือ ยึดมั่นในตัวตน หรือ ช่วงเนี้ยถ้าคุณแบกอะไรอะค่ะ แล้วแบบงานงานเนี้ยสมมติมันมันมันไม่ใช่ มันไม่จำเป็นที่คุณต้องจะต้องแบกอะค่ะ คุณสามารถปล่อยได้ อืม คุณสามารถปล่อยได้ แล้วก็ เอ่อ คือบางทีแบบเหมือนไม่ต้องแบบเก็บไว้คนเดียว ไม่ต้องแบบ ไอ้นี่ไว้คนเดียวอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างเหมือนแบบมันก็ต้องเหมือนอ่อนโยนกับตัวเอง ไม่กดดันจนเกินไป ในการที่แบบคุณจะทำงานหรือใช้ชีวิตอะค่ะ ก็จะต้อง ล้อไปด้วยกับความสุข อืม enjoy กับชีวิต พักผ่อนบ้าง ไม่กดดัน ไม่ ไม่ให้ตัวเองแบบเครียดหรือแบบอะไรเกินไปนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเห็นไหม Devil ขึ้นมาตรงกับ ตรงกับหนึ่ง เอ้ย ตรงกับสิบไม้เท้านะคะ ซึ่งแบบพอเหมือนคุณแบบทำงานโหมงานหนักหรือแบกภาระอะไรหลายๆอย่าง มันเกิดความที่แบบเราเก็บ เราอดทน เราแบบเหมือนเก็บ เก็บ เก็บอารมณ์ตรงนั้นไว้อะ อืม เราเหมือนเป็น เดอะแบก สมมติว่าคุณเป็น เดอะแบก อย่างเงี้ย อืม เหมือนแบบอารมณ์มันได้ไปกด กด กดไว้อะ โอเค ฉันไม่เป็นไร ฉันเหนื่อยมากอะไรเงี้ย แบบมันเหนื่อย มันอะไรหลายๆอย่าง แต่แบบ แบบคุณพูดกับคนรอบข้างหรือกับครอบครัวอะไรเงี้ย แบบไม่เป็นไร อืม ทำได้ แต่ว่าไออารมณ์ตรงนั้นอะมันได้ไปกดไว้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เคลียร์นะ ต้องเป็นตัวคุณเองนะ ไม่มีใครสามารถช่วยได้ ตัวคุณเองล้วนๆอะ แต่ว่า เอ่อ คุณจะได้รับการโปรเทคอยู่แล้ว คุณจะได้รับการโปรเทคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ปลดเรื่องของปมเก่า ลองเคลียร์ดูว่ามันมีปมอะไรที่แบบยังค้าง ยังติดค้างอยู่ อย่างเช่นแบบคุณแบบ ตอนนี้ยังมีใครที่แบบคุณโกรธ คุณแค้น คุณเกลียดไหม เพราะว่าพลังงานตรงนี้ค่ะ มันเป็นพลังงานหน่วง ซึ่งเวลาที่เราแบบยังมีความโกรธใช่ไหม ความถี่มันต่ำ เราก็จะแบบเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อืม เพราะฉะนั้นแบบปรับขึ้นความถี่ให้คุณอยู่ในระดับที่ดี ในระดับที่สูง ความเบิกบาน การให้อภัย ความยินดี ความปิติ ความรัก ความเมตตา นะคะคุณก็จะได้แบบรับการ support อืม สมมุติแบบกำลังจะแย่ใช่ไหม ขอให้คุณวางใจได้เลย เพราะว่ามีแบบ เออ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลือ คอย protect คอย support คุณอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ย เห็นไหม มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นโชคชะตา มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอ เพื่อที่จะ บาง บางคนเนาะ ก็ถึงขั้นเป็นแบบเหมือนคุณตัวคุณเองอะเหมือนในอนาคตหรือณตอนเนี้ยคุณเป็นครูบาอาจารย์ คุณเป็นผู้ที่แบบ เอ่อ เป็นโค้ช เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นผู้นำทางศาสนา เป็นหรือเป็นอะไรก็ได้ที่แบบ คอย คอยนำคนอะ อืม คอยแบบเหมือนให้ ให้ความรู้คน ให้นู่นนี่นั่น เอ่อ หรือนำทางคนให้ไปสู่แบบ เอ่อ การหลุดพ้นหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยมันต้องเจอเรื่องพวกเนี้ย มันต้องเคลียร์อัตตา มันต้อง เจอเรื่องความเจ็บปวด โดนหักหลัง ความเสียใจ เอ่อ เจองานหนักอะไรเงี้ย เพื่อที่คุณจะได้ยกระดับจิต เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ แล้วก็เติบโตในเส้นทางคุณ แล้วก็สามารถ ถ้าสมมติว่าเราไม่เจอเหตุการณ์เอง ถูกไหมคะ ถ้าสมมติเราไม่เจอเหตุการณ์เอง เราจะบอกคนอื่นไม่ได้เลย เราจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะเราจะแนะแนะนำคนอื่นไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราเจอแล้ว โอเค เรารู้เราผ่านจุดนี้มา คุณก็สามารถให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ แล้วก็เนี่ย พอ The Wheel of Fortune ขึ้นมาใช่ไหมเฟิร์สคิดว่าเนี่ยมันเป็นโชคชะตาของคุณ อืม มันเป็นสิ่งที่บางทีมันอาจจะเป็น soul plan มันอาจจะเป็นแผนที่คุณเขียนมาก่อนที่จะมาเกิดก็ได้นะคะ ว่าเนี่ยคุณจะต้องมาเพื่อยกระดับจิตวิญญาณ อืม ฉันแบบไม่กลัวนะ ตอนที่แบบคุณเป็นจิตวิญญาณ หรือว่าคุณแบบอยู่ต่างมิติหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ยังไม่ลงมาเกิดก็คือจะเป็น feel ที่ จะเป็น feel ที่แบบ <coughs> คือจิตวิญญาณไม่จิตวิญญาณจิตเดิมแท้ไม่ไม่กลัวสิ่งใด อืม เขามีทุกอย่างในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ ความเชื่อมั่น ความยิ่งใหญ่ ความรัก ความเมตตา ความรักไร้เงื่อนไข อืม แล้วพอตอนที่เขาลงมา เอ่อ ตอนที่แบบหลายๆคนเนาะ จะอาจจะเป็น Star Seed Light Walker อะไรเงี้ย ก็เวลาที่ลงมาใช่ไหม ก็คือโดน โดนเขาเรียกอะไรอะ ลบความจำ โดนนู่นนี่นั่น ถ้าใครได้แบบศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณ หรือว่า light คำว่า Light Walker Star Seed ก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ ก็คือพอลงมาปุ๊บโดนตัดความทรงจำ โดนนู่นนี่นั่น อืม แล้วก็ต้องมาบูใช้ชีวิต บางคนก็แบบผ่านเลยในชาติเดียว แต่ส่วนมากอะหลายภพหลายชาติก็คือไหลตามโลก อืม ไหลตามโลกไม่ผ่าน ก็ต้องมาแบบทำใหม่ในชาตินี้นะคะ ซึ่งเนี่ยเหมือนชาติเนี้ยมันถึงเวลาแล้วค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่ แล้วก็เป็นโชคชะตา มันถึงเวลาแล้วที่แบบเหมือนจักรวาลกำลังเกื้อหนุนคุณแบบ support คุณอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของการเงิน เรื่องของการงานอะไรเงี้ย มันจะลงตัวมากขึ้น แต่ว่าในช่วงเนี้ยค่ะมองให้ออกว่าหลายๆเรื่องที่เข้ามากำลังจะสอนอะไรเรา อืม หลายๆเรื่องที่แบบเข้ามากระทบเราค่ะ กำลังจะสอนสิ่งใด แล้วก็ รู้จักขอบคุณในทุกๆเรื่อง ไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายอะ สุดท้ายอะ ไม่ อะ สมมติว่าเป็นเรื่องร้ายใช่ไหม สุดท้ายเรื่องเนี้ยก็สอนให้เราได้แบบก้าวผ่านมันได้ สอนอะไรเรา พอเรารู้ปุ๊บ พอเราผ่านปุ๊บอะ มัน มันก็แบบเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์เรา แล้วเราสามารถมาถ่ายทอด มาบอกต่อ มาให้คำแนะนำกับคนรุ่นหลังหรือกับอะไรเงี้ยได้ค่ะ อืม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ ตอนแรกเฟิร์สก็คิดแบบก่อนที่เฟิร์สยังไม่ได้เข้าเส้นทางการตื่นรู้ใช่ไหม เฟิร์สก็คิดว่า เฟิร์สก็แบบไหลตามโลก เวลาสิ่งที่เข้ามากระทบอะไรเงี้ย แบบการเงินแย่ การงานแบบไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกแบบ รู้สึกแย่ รู้สึกแบบหมดไฟ รู้สึก burnout ไปหมดอะไรเงี้ย แต่พอได้เข้าเส้นทางอะค่ะ ก็เลยรู้ว่าแบบ เฮ้ย เนี่ย เขากำลังสอนอะไรเราบางอย่าง อืม เราก็เรียนรู้ไปทีละเรื่อง เราก็ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ว่า อ่ะ อันนี้อย่างงี้งี้นะ อันนี้อย่างงี้งี้นะ อืม พอแบบ พอเรารู้ปุ๊บ พอเรามีสติตั้งสติได้ เราก็เคลียร์สภาวะต่างๆ ความกังวล ความเครียด ความโกรธ ความนู่นนี่นั่น อะไรที่เป็นพลังงานลบอะ พอเราเคลียร์ เรานั่งสมาธิได้ปุ๊บอะ มันก็เหมือนแบบมีปิ๊งแวบขึ้นมา เราก็จะเจอแบบเขาเรียกอะไรอะ หนทางการแก้ปัญหา อืม เอ่อ ทาง ทางแก้ปัญหา เออ บางทีเหมือนตอนที่เราคิดเยอะๆ เครียดเยอะๆอะค่ะ เราจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลย มัวแต่ไปกังวล มัวแต่ไปเครียด แต่เมื่อไหร่ที่เราวางความคิด เราปล่อยวางเรื่องนั้นได้อะ สมมติอะ มันมีเรื่องบางเรื่องมันมีปัญหาเข้ามาเนาะ มันมีปัญหาคาราคาซังไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวก็แบบทำให้ทุกข์ใจ กังวลใจอะไรเงี้ย แต่พอเราได้เคลียร์สภาวะด้วยการอาจจะนั่งสมาธิ หรืออาจจะไปแบบอยู่ใกล้ๆธรรมชาติ ใกล้ต้นไม้ไป grounding ยืนเท้าเปล่าบนพื้นดินนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ว่าจะใช้วิธีไหน แต่ว่าเฟิร์สแนะนำการนั่งสมาธิค่ะ พอจิตเรานิ่งใช่ไหม ตอน ตอนที่แบบบางทีเรา เราอยากได้คำตอบตอนนั่งสมาธิเลยอะ อาจจะยังไม่มา แต่เมื่อไหร่ที่แบบจิตเราว่าง อย่างเช่นตอนที่เราแบบทำนู่นทำนี่ หรือเราเก็บบ้าน เราเอ่อซักผ้า เรารดน้ำต้นไม้ เราดูแลสวน เราไปแบบไปผ่อนคลายหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่เราวางความคิดอะค่ะ คำตอบมันจะมาเอง อืม จากที่แบบอะ อย่างเช่นใบนี้ใช่ไหม ที่เฟิร์สบอกว่า เอ่อ คุณจะตัดสินตอนแรกอะ ที่คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้ ที่แบบมันมันยังมี choice ขึ้นมาให้เลือกสอง choice หรือกี่ choice อะ อืม แล้วเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้นะคะ ก็เคลียร์ อืม เคลียร์อะไรที่มันเป็นเนี่ย เห็นไหม เพราะว่ามันมีไพ่เสียขึ้นมา แต่ว่าอันนี้คือเรื่องเซอร์ไพรส์เนาะ เรื่องเซอร์ไพรส์มันก็ต้องเป็นเรื่องดีถูกไหมคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะได้ปลดปม ปลดอัตตากระเทาะอัตตา อืม กำลังจะเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรือด้านสว่าง ทุกคนมีทั้งมืดและสว่างในตัวนะคะ คุณจะทำความเข้าใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็โชคชะตา มันจะ นี่เห็นไหม ลูกศรชี้มาทางนี้แล้ว ใบนี้มันคือเรื่องอะไรที่กำลังจะเข้ามาอย่างกระทันหัน สามใบนี้ค่ะ ความสมหวัง ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อม แล้วเนี่ย เฟิร์สจะบอกว่า อันเนี้ยสามารถดึงดูดได้ ใบเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์ energy ต่างๆ แล้วก็ทำพลังงาน ทำ energy ของเราให้อยู่ในความถี่ที่สูง แล้วก็ balance ไว้อะค่ะ พยายามปรับสมดุลไว้ ปุ๊บ ใน energy ที่แบบมีความสุข ความเบิกบาน ความรัก ความเมตตา คุณจะดึงดูดได้มันเป็นคลื่นความถี่ มันเป็น vibration ที่สูงมากๆนะคะ เนี่ย เห็นไหม ใบนี้ปุ๊บ แล้ว แล้วคาถา ไม้คาถาก็ชี้ไปทางคนนี้ เนี่ย เอ่อ โชคชะตาจะนำพาให้คุณมาเจอ มันจะมีอะไรเข้ามาอย่างกระทันหัน ซึ่งจะเป็นสิ่งนี้ค่ะ แล้วสองคนนี้ เก้าเหมือนกัน เก้าเหรียญ เก้าถ้วย เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี อ่า จะไม่มีความขาดแคลน จะไม่มีความอยากได้ อืม เพราะว่าความขาดแคลนความอยากได้เนี่ย เป็นคลื่นที่ต่ำเหมือนกันนะคะ เราก็จะ manifest เราก็จะใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ ถ้าเรายังไม่เป็นสองคนนี้ สองคนนี้ก็คือมีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่งในตัวเอง ถึงแม้ว่าเนี่ย ในปัจจุบันน่ะ อาจจะเจอปัญหานู่นนี่นั่น แต่ว่า เขามองเห็นความพิเศษ เขามองเห็นความแบบ เขามอง เขาแบบมองเห็นความสุขที่มีณปัจจุบันได้ อืม เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอยู่กับปัจจุบัน เป็นหลักนะคะ แล้วก็พอใจละในสิ่งที่ตนเองมี ถึงแม้ว่ามันจะ คือเขาไม่ได้เปรียบเทียบเนาะ เฟิร์สมองว่าเนี่ย สองบุคคลเนี่ยเขารักตัวเอง แล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่เปรียบเทียบกับใคร ไม่ตัดสินใคร แล้วก็เรื่องความรักก็ ค่อนข้างที่จะแทบไม่มีเลย เพราะว่าเก้า เก้าเหรียญกับเก้าถ้วยเนี่ย คือมีก็ได้ เออ มีก็ดี ไม่มีก็ได้ เรื่องของความรักส่วนมากจะเน้นไปในเรื่องของเนี่ย การงานการเงินอะไรเงี้ย อืม เขาพอใจนะ ปัจจุบันเนี่ย พอใจ รู้สึกแบบมีความสุข รู้สึกขอบคุณในทุกๆ ทุกสิ่ง everything จริงกับเบลนะคะ ก็มันจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา โอกาสดีๆ เอ่อ เรื่องดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิต อืม แต่เราต้อง ต้องทำ เอ่อ เขาเรียกอะไร เราต้องปรับพลังงานของเราอะให้ดีก่อน เออ ลอง ลองดูว่าภายในของเราอะค่ะ มีอะไรต้องขัดเกลาบ้าง จิตใจของเรา มีอะไรต้องเคลียร์บ้าง อะไรที่เป็นพลังงานหน่วง ความโกรธ ความเครียด ความกังวล ความสับสน ความวุ่นวาย ลองดูว่าเนี่ย ตอนเนี้ยจิตเรามันวุ่นวายไหม ถ้าจิตเรามันเต็มไปด้วยความคิด ความกังวล ความสับสน วุ่นวาย ความเศร้าหมอง ความขุ่นมัว ตรงเนี้ยค่ะ เป็นพลังงานที่ควรเคลียร์มากที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นพลังงานหน่วงอืม ให้เหมือนฉุดเราไว้อะ ไม่ให้เราได้ก้าวหน้า ไม่ให้เราได้แบบเห็นทางออกอะค่ะ อืม แต่เมื่อไหร่ที่เราเคลียร์ ทำ energy ให้อยู่ในความแบบ ความเบิกบานใจ ความสุข เวลามีเรื่องอะไรเข้ามาก็มองให้ออกว่า เฮ้ย เรื่องเนี้ย เรากังวลมากเกินไปแล้ว อืม แค่เราเป็นผู้สังเกตการณ์ เป็นผู้ดูตัวเองนะ เป็นผู้ดูเนี่ย ผู้ดูผู้สังเกตการณ์คือการโฟกัสตัวเอง ดูตัวเอง เราก็ดูว่า เอ่อ เรา เราเผลอคิดลบหรือเปล่า เออ เราเผลอคิดลบไหม เราชอบคิดลบไหม ลองสังเกต เฝ้าระวังความคิด เฝ้าระวังอารมณ์ของเราให้ดีๆนะคะ เวลามีอารมณ์ก็แบบให้เรารู้ทันว่า เฮ้ย ตอนนี้เราโกรธอยู่ ไม่ต้องไปเก็บกดไว้ เอ่อ แล้วก็ไม่ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนด้วยนะคะ ก็เนี่ยเฝ้าดูความโกรธไป เพราะเดี๋ยวมันทุกอย่างเนาะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปนะคะ มันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้ มันเป็น มัน มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันไม่เที่ยงอ่ะ อืม มันไม่มีอะไรเที่ยงเลย ก็คือ <laughs> ตอนนี้กี่โมงอ่ะ สิบโมง เลยไม่เที่ยงเนาะ ก็คือมันไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจัง เออ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ทุกคนก็เคยได้ยินคำนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป อย่างเช่นแบบ อ่ะ เอาเรื่องเบเบก่อน เรื่องของอารมณ์เรา เวลาเราโกรธอะไรเงี้ย ถ้าเราลองสังเกตดูเขาสักพักหนึ่ง ดูความโกรธเราสักพักหนึ่งอะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็จะดับไปเอง อืม นะคะ มันก็จะดับไปเองทุกสิ่งทุกอย่าง เข้ามาแล้วก็ผ่านไป เข้ามาแล้วก็ผ่านไป อืม แล้วก็มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ใน ในโลกใบนี้ค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันเป็นกฎธรรมชาติ ซึ่งเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้ว เข้าใจอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ ต่อไปนะคะ เฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ Angel Number มาดูกันว่า เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูครูบาอาจารย์หรือ Angel เทวดา อยากจะ guideline อะไร หรืออยากจะส่งข้อความอะไรให้คุณเพิ่มเติม หนึ่งสองสาม อีกไม่นานเกินรอ ว้าว หนึ่งหนึ่งสี่สี่ มุ่งตรงไปข้างหน้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อย่าคิดมาก เห็นไหม ถ้าใครเฟิร์สรู้เลยว่าเนี่ย คนกองเนี้ย หลายๆรอบเนาะ เหมือนหลายๆ หลายๆคน หลายๆพลังงานแล้วกัน เป็นคนที่คิดมากหรือเปล่า เก้าเก้า สำเร็จแล้ว เสียงแหบแล้ว สองสอง ลองใหม่อีกครั้ง สามแปด จงเชื่อมั่นในตัวเอง อ่ะ อันนี้สำคัญมาก เมื่อเราแบบไม่มีความมั่นใจ เมื่อเราไม่มีความเชื่อมั่น อันนี้ฝึกได้นะทุกคน เนี่ย ก็คือแบบการทำสมาธิ แล้วก็เชื่อมจิตวิญญาณบ่อยๆ มันจะเริ่มมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่น สิ่งที่คนที่ควรศรัทธาที่สุดคือตัวเราเองค่ะ อืม ตัวเราต้องมาอันดับหนึ่งเลย เราต้องศรัทธา เราต้องเชื่อมั่นตัวตนภายในของเรา เขามีทุกอย่างในตัว ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญา เอ่อ ปัญญา หรือความเก่ง พรสวรรค์ ศักยภาพ อืม เพียงแต่แบบ เอ่อ ที่เราเกิดมาเนาะ เราโดนความเชื่อ เราโดน เราเจออวิชชา ความเชื่อ ความหลงผิด อะไรต่างๆ แบบ เอ่อ จาก จากสภาพแวดล้อม จากครอบครัว จากอะไรก็ตามอ่ะ อืม ซึ่งทุกคนสามารถ เอ่อ เขาเรียกอะไร เปลี่ยนได้เสมอ ถึงแม้ว่าจะเคยแบบเนี้ย มันเรามีนิสัย ทุกคนเนาะ จะมีนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองอ่ะ เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่แบบเราต้องปรับอะไรเงี้ย เราก็ลองแบบสำรวจ สำรวจ เอ่อ จิตใจ สำรวจความคิดของเราว่าเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง คอยโฟกัส ถ้าเราโฟกัสเราจะเห็น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่โฟกัส เรามัวแต่มองภายนอก เรามัวแต่มองคนนั้นคนนี้เป็นคนยังไง คนนั้นคนนี้ทำอะไร คนนั้นคนนี้ต้องเปลี่ยนแปลงแบบนี้ แบบนั้น แบบนี้นะคะ เราจะไม่เห็นเลยว่าตัวเราควรจะเปลี่ยนแปลงใน เราตัวเราควรจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่เราเคยโฟกัสคนอื่น หรือว่าคอยที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะคะ กลับมาเปลี่ยนแปลงขัดเกลาจิตใจเราพัฒนาตัวเราดีกว่า ถึงแม้ว่าแบบคุณอาจจะสมมตินะบางพลังงานอาจจะแบบอยู่ในตำแหน่งที่สูง มีความเป็นผู้นำหรืออะไรเงี้ยแล้วค่ะ ก็ต้องมันก็เราก็จะมีจุดที่แบบเราต้องเคลียร์เนาะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อจิตใจเพราะว่าเราใช้ชีวิตเราลืมฝึกจิต เราไม่ได้ฝึกจิตกันอะหลายๆคนเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบปฏิบัติหรือเคยปฏิบัติมานานแล้ว แล้วก็ห่างอะไรเงี้ยค่ะ การปฏิบัติของเฟิร์ส เฟิร์สจะเน้นไปทางสมาธิ สมาธินะคะ แต่ถ้าเกิดใครสวดมนต์ เราก็แบบเหมือนแบบมีสมาธิกับการสวดมนต์ก็ จัดเลยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมเวลาที่เราจะฝึกจิตเชื่อมกับจิตวิญญาณเนาะ เราต้องนั่งสมาธินะคะ หรือว่าเราก็อยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด รู้ลมหายใจ รู้ตัวทั่วพร้อม รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวความเชื่อมั่นอ่ะ มันจะมาเรื่อยๆทุกคน อืม เราก็หาฟังอะไรที่มันแบบดีๆอะค่ะ เอ่อ ฟังพอดแคสต์ ฟังอะไรที่แบบมัน มันแบบ ให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจอะ อะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การดูแลตัวเอง การรักตัวเอง อะไรเงี้ยค่ะ ใน YouTube มีเยอะแยะเลยนะคะ ก็ เอ่อ อะไรที่แบบเหมือนตอนเนี้ย อย่างเช่น สมมติว่าคุณกำลังดูซีรีส์อะไรเงี้ย ก็อาจจะเอาเวลาที่ดูซีรีส์เนี่ย ลองมาดูอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงเวลาปล่อยวางเรื่องนี้ เจ็ดศูนย์เจ็ด ทุกอย่างอยู่ในตัวเธอหมดแล้ว เห็นไหม เหมือนที่เฟิร์สพูดเลยทุกคนแบบแอบขนลุกเบาๆ ก็คือ คุณมีทุกอย่างอยู่ในตัว แต่แค่บางทีเราไม่รู้เนาะ เราโดนอวิชชา ปิด เขาเรียกอะไร ครอบงำ เราโดนมารครอบงำอะไรต่างๆ อืม แต่ตอนนี้มันถึงเวลาของคุณแหละ คุณต้องดึง ดึงศักยภาพ ดึงพรสวรรค์ของคุณออกมานะคะ ลองสำรวจดูค่อยๆแบบไอ้นี่ไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเชื่อมจิตวิญญาณเราได้เมื่อไหร่อะ เราจะรู้ว่าเราควรทำอะไร พรสวรรค์เราคืออะไร อันเนี้ยทุกคนค่อยๆฝึกไป มันต้องมีความเพียรพยายาม หรืออดทนนะคะ เราถึงจะแบบไปสู่ไอ้นี่จุด จุด จุดหมายของเรา เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้โปรดฟังเสียงของหัวใจตัวเอง อ่า อันนี้ก็คือเหมือนฟังความรู้สึก ฟังแบบเหมือนลอง ลองแบบเหมือนสัมผัสตรงจักระสี่อ่ะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็น higher self เป็น spirit guide ของคุณ หรือเป็นจิตวิญญาณภายในคุณกำลังบอกบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังช่วยอยู่ อืม อันนี้ก็ต้องเหมือนแยก แยกระหว่างความคิดและความรู้สึกเพราะบางทีเหมือนเราแบบเอาความคิดกับความรู้สึกไปปนกันเนาะ ตัวเฟิร์สเหมือนกันนะ บางทีเหมือนอ่านไพ่ก็อ่านให้ตัวเองไปด้วย <laughs> เออ ก็คือ เออเป็นช่วงที่เหมือนเราต้องแยกความคิดกับความรู้สึกนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ มันไม่จริงเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ เธอรู้คำตอบอยู่แล้ว และสุดท้ายค่ะ หนึ่งสามสามสาม จะทนทุกข์ไปทำไม เออ อันนี้ก็เฟิร์นคิดว่าน่าเขาน่าจะบอกแบบจะแบกอะไรอย่างเงี้ย คืออะไรที่ไม่จำเป็นต้องแบกก็ปล่อยไปเลยค่ะ อืม ถึงเวลาแล้วที่แบบเหมือนจิตวิญญาณคุณต้องอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกอึดอัด หรือแบบรู้สึกบั่นทอนจิตใจ แล้วมันแบบมันแก้ไขไม่ได้สักที เปลี่ยนที่ตัวคุณแล้วมันก็ไม่ได้ แสดงว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ใช่เป้าหมายหรือโซแพลนของจิตวิญญาณของคุณที่จะลงมาบนโลกนี้นะคะ ก็ลองสังเกตดูว่าทำอะไรแล้วมันอึดอัดเหลือเกิน ทำแล้วแบบมันขัด มันขัดต่อจิตวิญญาณอะ อย่างเช่นนะ อ่ะ เฟิร์น เฟิร์นนึกถึงเรื่องของอาชีพ อืม บางคนอยู่ในอาชีพที่แบบ เอ่อ เกี่ยวพัวพันเกี่ยวกับเหมือนมีการฆ่าสัตว์ด้วย เพราะว่า เอ่อ อะไรนะ เกี่ยวกับสมมติอาหาร อย่างเช่น ที่แบบสมมติอะ คนทำ คนทำแบบหมูหันอะไรเงี้ย หมูหันต้องฆ่าหมูใช่ไหม เออ อะไรเงี้ย ก็อันเนี้ยก็เป็นอาชีพที่แบบยิ่งทำแล้วก็ยิ่งเป็นทุกข์ ก็ทุกคนจะรู้ด้วยได้ด้วยตัวเอง เฟิร์นคิดว่า อืม เหมือนเราได้แบบ มัน มัน มันไม่ใช่โซแพน มันไม่ใช่ไอ้นี่ของจิตวิญญาณเราอะค่ะ อืม อันนี้เฟิร์นยกตัวอย่างนะ ก็ลองดูว่าสิ่งที่เราทำอะ มัน มันตรงกับจิตวิญญาณของเราไหมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ ให้เราได้ฝึกฝนจิตพัฒนาตนเอง แล้วก็ตื่นรู้ไปด้วยกันค่ะ